สวัสดีครับ ผมแม่โขงออนทัวร์ วันนี้พามาเลาะตลาดนัดไทยลาวริมโขงบ้านหนาด ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ตลาดบ่นี้ครับมีทุกเสาร์วันอังคารนะครับพี่น้อง อยู่ห่างจากตัวเมืองนครพนมประมาณ29กิโลเมตรออกมาทางธาตุพนมครับพี่น้อง
น้ำผึ้งขวด200 บาทเนาะ
วันนี้บรรยากาศนี่อาหารป่าธรรมชาติจากแขวงคำม่วนครับ
200 บาทน้ำผึ้งพี่น้อง
ไข่มดแดงยังพอมีให้กินอยู่ครับพี่น้องเพิ่นขาย
ไข่มดแดงแล้วก็เขียด
กองละ 50 บาทส่วนแมงกินูนกันเริ่มมีขายเด้อครับพี่น้อง ในเช้าของมื้อนี้บรรยากาศคนมาซื้อกับข้าวที่ริมโขงบ้านนาดหลายแห่งพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศนี่รู้สึกว่าอาหารนี่จะบ่พอคนมาซื้อกับข้าวเพราะว่า
ขวดน้ำผึ้งนี่เพิ่นขายขวดละ 200 บาทครับ นี่ก็จะร้านขาย ดอกกระเจียวครับพี่น้อง
คนมาเลาะเที่ยวหลายกว่าอาหารพี่น้องครับ
ดอกกระเจียวจากฝั่งลาวครับ
ดอกกระเจียวครับจากประเทศลาวพี่น้องครับสดๆเลยครับพี่น้องของป่าธรรมชาติในช่วงย่างเข้าสู่ช่วงหน้าฝนครับพี่น้องครับดอกกระเจียวไข่มดแดงแมงกินูนครับมีขายเต็มตลาดเลยพี่น้องครับมีแนวกินมีแนวแซ่บๆครับพี่น้อง
ไข่มดแดงพี่น้องครับ แมงกินนูนหลายๆครับพี่น้อง
ถุง50 ถุงละ50
แมงขนุนหรือว่าแมงกินูนเพิ่นขายถุงละ50 บาทครับช่วงนี้ครับที่ริมโขงบ้านนาดไข่มดแดงหลายๆครับมีทั้งไข่ปลายไข่ตึงครับไข่ตึงนี่เพิ่นขายจานละ50 บาทส่วนไข่ปลายเพิ่นขายกองละ20 3กอง50 บาทครับพี่น้องนั่นพอจะกินไข่มดแดงกับฟ้ามาได้ครับพี่น้องไก่ชเป็นยามนี่ครับไข่มดแดงกำลังจะเป็นแม่เป้งครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศอาหารธรรมชาติจากแขวงคำม่วนข้ามมาขายที่ฝั่งไทยกับบรรยากาศเช้าๆครับพี่น้องฝั่งไทยครับพากันมาซื้อกับข้าวหลายแห่งพี่น้องครับบรรยากาศมื้อนี้มาเลาะตลาดนี้ม่วนหลายพี่น้อง ช่วงนี้อาหารป่าธรรมชาติที่ริมโขงบ้านนาก็จะเต็มไปด้วยพวกเมนูไข่มดแดงแม่เป้งและก็มีพวก ดอกกระเจียวแมงกินูนครับซึ่งเป็นอาหารป่าธรรมชาติในช่วงหน้าร้อนย่างเข้าสู่ช่วงว่านเข้าหน้าปีครับพี่น้อง บรรยากาศคักขนาดคนมาซื้อกับข้าวกันหลายๆพี่น้องครับเต็มริมโขงเลยครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศยามเช้าที่ตลาดนัดริมโขงบ้านนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมมีทุกเสาร์วันอังคารด้วยครับพี่น้องเมนูข้าวจี่ปาเต๊ะแล้วก็เทาสลัดน้ำโขงครับลาบใส่หอยจูบมะเขือพวงมะเขือลายแซ่บปานอย่างพี่น้องครับ น้ำผึ้งขวดละ200 บาทไข่มดแดงเพิ่นขายกองละ50 บาทครับพี่น้องครับ ใครที่ต้องการหาอาหารธรรมชาติมากินก็มาลองได้ครับที่ตลาดนัดริมโขงบ้านนาดเด้อครับหลายแห่งครับ สะออนแนวกินหลายขนาดเลยครับกับปูนาก็มีขายเพิ่นขายไม้ละ20 บาท3ไม้50 บาทครับพี่น้องครับหอยจูบหอยขมอาหารพื้นบ้านจากประเทศลาวครับไข่มดแดงครับไข่ตือไข่ใหญ่แล้วก็แม่ปิ้งมะเขือเทศใส่ส้มตำก็มีครับนี่คือบรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องครับ อาหารป่าธรรมชาติอาหารบ้านๆพี่น้องครับมาเลาะเที่ยวเพื่อนหูเพื่อนตาดีครับแนวแซ่บแนวกินมันหลายครับพี่น้องครับ
150 มาอีหลีบอกว่าละมาอยู่เลยมาตั้งแต่เจ้ากินจักรจันจนฮอดอันจักรจันไหว้ข่อยว่ากับเบิ่ง
อันนี้จะเป็นร้านขายหอยขัวแล้วก็มีข้าวหลามครับแม่ค้าเพิ่นหาบมาขายเต็มตะกร้าเลยครับพี่น้องบังละ20 บาทครับพี่น้องแนวกินแนวแซ่บปลาแห้งก็มีขายครับน้ำผึ้งเดือน 5จากสป.ลาวข่าอ่อนก็มีครับพี่น้องแมงกีนูนครับถุงละ50 บาทครับอาหารแซ่บอาหารพื้นบ้านครับพี่น้อง ดอกกระเจียวแล้วก็ดอกเคนาจานละ20 บาทครับพี่น้องครับเอาไปเฮ็ดอั่วหรือว่าลวกกินกับ ป่นปลาป่นเขียดแซ่บพี่น้องครับ ข้าวจี่ปาเต้ครับ ได้หลายพี่น้องเอ้ย50 บาทเนาะ ปลาเครื่องใหญ่ครับพี่น้องปลาเครื่องใหญ่
ตัวเท่าไหร่ก็ห้อง 300ครับ
โล300บ่
แพงเด้ 100เดียวครับ
มีแทงคอเนาะ
แพงปนกับ
ปูแดงบ่ครับอันนี้ฮะ
ปูแดงจ้า
ปูแดงยังมีขายอยู่ครับพี่น้องครับโลเท่าไหร่ครับขายสินะนี่
โลละ300
โล300เนาะโอ้พี่น้องเอ้ย ปูแดงกับแนวหากินยากครับอาหารป่าธรรมชาติพี่น้อง บรรยากาศในช่วงสายๆครับที่ริมโขงบ้านนาครับพี่น้องครับแนวกินแนวแซ่บหลายแห่งครับ ค่าขนาดพี่น้องเลยนี่50 บาทครับ
แต่งามๆอยู่
สดๆเลยครับ ครับและนี่คือบรรยากาศยามเช้าที่ตลาดนัดริมโขงบ้านนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมกับบรรยากาศคนมาเลาะซื้อกับข้าวหลายแห่งพี่น้องครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับแม่โขงออนทัวร์พาเลาะหาแนวกินแนวแซ่บที่ริมโขงจังหวัดนครพนมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ